สวัสดีครับ อยู่กับผมชวนเล่าข้าวนะครับ วันนี้เจอกันช่วงเย็นนะครับผม นี่เห็นไหม บรรยากาศแบบเย็นๆนะครับ วันนี้จะออกเย็นๆนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ นี่พอตกปุ๊บไถปลูกมันเลยนะครับ ผม เป็นช่วงเทศกาลนะครับทำไร่กันอีกแล้วนะครับ ผม เมื่อกี้ผมผ่านมานะครับ จอด มีอันนี้มาขายพอดีนะครับ นี่ เป็นนะครับ ไส้กรอกย่างมาแบบร้อนๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับ อ่าย่างแบบร้อนเลยเห็นไหมก็มีขิงนะครับ ขิงดองแล้วก็ผักกะหล่ำแซมทั่วไป นะครับ ดูสิ ว่าเป็นยังไงแห้งๆนะครับ อืม อืมอร่อยดีครับ อืมตามด้วยขิง ออกเปรี้ยวๆด้วยครับไส้กรอกเปรี้ยวนะ สำหรับคนชอบไส้กรอกเปรี้ยว ตัดด้วยพริก จบแล้ว อืม ลูกเล็กกินง่ายนะครับผม เราต้องเน้นหน่อย เน้นหน่อยนะครับ เอางี้ดีกว่า สามลูก สุดยอด กินก็รสชาติดี อร่อยครับ